ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหยังเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่ พาพี่น้องเนาะ ไทบ้านเฮามาพัฒนาเนาะ ป่าช้าสาธารณประโยชน์มื้อนี้ ก็มานำเดียวหลายคนเนาะ ท่านผู้ใหญ่เนาะ ทีมงานท่านผู้ใหญ่ปรีชา ทีคงโงนได้ เพิ่นพาไทบ้านมาพัฒนามื้อนี้ ก็กำลังเริ่ม
30 คนนี่ละ
บ่ โอ้ ประมาณ 30 คนว่าซั่น เอ้า อันนี้ก็เพิ่นก็จุดธูปเนาะ จุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทานแหละ อยู่ในอันป่าช้าสาธารณประโยชน์เฮานี่แหละเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มพัฒนา กะยายนุ่นก็พามาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ขยันขันแข็งแท้ได้ ท่านผู้ใหญ่ก็ดี เป็นป่าพัฒนาให้มันแปนเนาะ ปีละเทื่อได้ เพิ่นพัฒนานี่ก็ดี ขอไปแน่นะวง
ไปก่อน ไปก่อน
นะวงคนรูปหล่อ
ครับ ครับ
ขอไปแน่ ขอไปแน่
ไปพูดเขาก็ว่าจะให้แม่บ้า เมียก็ได้
ป้าลุงสายกะดุแท้เนาะ มื้อนี้เนาะ มาพัฒนาแท้เนาะ
ดุบ่ได้แล้ว
เออ
มาแล้ว
เออ เออ
อย่างบ่นั้นก็ย่างคุย
เออ เอา ขยันขันแข็งเด้อ เบิ่งได้ ยันถึงลูกหลาน ขออนุญาตหน่อยได้
บ่ลงได้ จะบ่ตัดจุด
เออ เครือบ่นี่
เครือ
ขออนุญาตก่อนนะ 30 นาทีนะ ลุงรับนะไปก่อนเด้อ พัฒนาเนาะ มื้อนี้ท่านผู้ใหญ่พามาพัฒนามื้อนี้
นาทางหยังให้มันแปลน
เออ จะให้มันแปลนนี่แหละเนาะ
ค่อยไปเห็นล่ะ
โอ้ย
เอาพื้นไผมาบวชก็อยากอยู่แหละ
แม่นอยู่ เออ พื้นนี่เด้ซะ
อยากได้ที่เอา
โอ้ น้องสิ อันนั้นดอก น้องสิ พนักงานเก็บฟืน
ห่วงเลย
จ้า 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 น้องยินก็เปิดหน้าดีกว่า น้องยินคนสวยก็ดี <laughs> มาพัฒนานะ น้องยินก็ดี เออ โห หลายแท้ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาพัฒนานี่พี่ครับ บ่ค่อยเห็นอยู่ในป่าได้ จ้ะ นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่เพิ่นก็พาเฮ็ดอยู่แล้วนี่ อยู่แต่ป่าผู้ก็มีพี่น้องเอ้ย ผู้พัฒนา พัฒนา ยาย พันพื้นบ่ โอ้
ยายมาเอาพื้นมือหลัง
เออ ยายมาเอาพื้นมือหลัง
ล้อ ตอนเที่ยงจะเอามาก็ได้ ล้อก็ดี พันกองไว้ก่อน
พันไว้ ตอนบ่ายเอาล้อมานำ จุกพื้นเนื้อเลย
เออ เย็นอยู่
ตาซุนจะหามาบ่ ตาซุน ปาติ มากี้นี้บ่
เข้ามา เข้ามา
อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็กำลังพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ตามป่าชุมชนของบ้านบึงสานี่ล่ะ ตำบลจันเพ็ญนี่ล่ะ จังหวัดสกลนครไทเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ก็มีเป็นป่าชุมชนได้ ก็พัฒนากกไม้น้อยให้มันเป็นเนาะ กกไม้ใหญ่เฮาก็บ่ได้ตัดได้ ก็นำทีมโดยท่านผู้ช่วย ท่านผู้ใหญ่ แล้วก็ชาวบ้านไทเฮาเนี่ยมาพัฒนาเนาะ ก็มีทั้งแม่ญิงทั้งผู้ชาย
พัฒนาป่าสาธารณประโยชน์นี่ล่ะให้มันเป็น
พาชาวบ้านมาเนาะ
ชาวบ้านมา ชาวบ้าน เวลามีการเป็นงานยุงจั่งบ่หลายปานใด
มีงานศพงานพิสังเนาะ จัดงาน
ครับผม
จัดงานศพงานพิสัง พัดมันแปนในหูแปนตาเนาะ
คอยเห็น เจริญหูเจริญตา
นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่ปีชา ที่คงโงน แล้วก็ท่านผู้ช่วยอันมานพภูบึงดำ แล้วก็ชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้านบึงสานาหลวง
โอ้ อันนี้เป็นเครือ
เดียว
ตัดเขาก็ยังว่าอยู่เครือใสนี่
ตัดรถตัวนี้มันเป็นเครือ
เออ มันเป็นเครือเป็นเล็กนะ ไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ เจ๊ปุ๊แห่งเก่ง พากับบ่ได้พ้ออันหินจักเทื่อ
<laughs> พาเจ๊ปุ๊
พาเจ๊ปุ๊กะธรรมดาละ คนอันผัวบ่อยู่นำ
เอาก็มาแจกเลยเด้ นั่นก็มาบันมาปัน จ้างไม้ จ้างไม้เขาก็บ่มาแล้วครูบา
บ่ได้ยินมันเว้าเรื่องเครื่องได้เครื่องหยังเถอะว่าแต่
เว้าแล้ว เอาไปอยู่ในบ้านยังบ่ได้ขายจักเทื่อ
ป้าเก่งแท้ ทางนี้ฮอดทางแล้วเนาะ เจ๊ปุ๊บ่นี่ฮะ
ให้ลมล่วงได้
พิลึกแท้
มันซอดแล้วก็ลมก็ล่วง
บอกลุงสาย คือซอดทางแล้วทางนี้คือเก่งแท้นอ เก่งเก่งซอดทางแล้ว
โอ้ย พอสองพัด
เสียงคุยหลายทางใดก็ลุกไปทางนั้นแล้ว
แม่นอีหลี เป็นอันว่าเรียบร้อยในการพัฒนาเนาะ ทางในอยู่ล่ะพี่น้อง ทางป่าทางใต้มันทางเทิงก็บ่ได้ตัดได้ ตัดแต่ทางใต้ ทางเทิงก็ปล่อยไว้ นี่ล่ะ อ้ายเพิ่นก็พอได้มาพัฒนา นำเดียวนี่ล่ะค่ะ ยายนนท์ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายนนท์เนาะ สกลนคร ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ